นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เขาเกิดมาเพื่อสังหาร เผยสถิติน่าทึ่งเออร์ลิงฮาลันด์ที่แทบไม่ต้องสัมผัสบอลแต่ยิงกระจาย หลังจากที่โชว์ลูกยิงสไตล์กังฟู ช่วยแมนซิตี้เปิดบ้านพลิกเชือดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สุดมัน 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เท่ากับว่าฤดูกาลนี้เออร์ลิงฮาลันด์กระทุ้งไปแล้วถึง 13 ประตู จากการลงเล่นให้ต้นสังกัดรวมทุกรายการเพียง 9 นัด ภายใต้สถิติตัวเลขที่ยอดเยี่ยม มักมีเรื่องที่แฝงอยู่ แถมเป็นอะไรที่ดูขัดแย้งกับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยุคกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เน้นการครองบอลเป็นหลัก และที่สำคัญประเด็นนี้ฮาลันด์ดันถูกบางคนวิพากษ์วิจารณ์ซะอย่างนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเจ้าตัวมีส่วนร่วมในกับการเล่นของทีมไม่มากเท่าที่ควร สถิติจาก The Sun เผยว่าฮาลันด์สัมผัสบอลแค่ 177 ครั้งจากการลงเล่น 9 เกมที่ผ่านมา และด้วยการที่ทำได้ถึง 13 ประตู เท่ากับว่าเจ้าตัวทำทุกๆ 1 ประตูต่อการสัมผัสบอลเพียงแค่เกือบ 14 ครั้งเท่านั้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก หากยังทึ่งไม่พอ เรามาลองโฟกัสแค่ผลงานในลีกดู ซึ่งสถิติจากออฟตาระบุว่าฮาแลนด์ซึ่งเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ เดือนสิงหาคมมาสดๆร้อนๆ ได้สัมผัสบอลเพียง 132 หน จากการลงเล่น 6 นัด ซึ่งเฉลี่ยแล้วตกเกมละ 22 ครั้งเท่านั้น แต่นั่นอาจยังเห็นภาพไม่ชัดพอ ว่าแล้วจึงเอาสถิติของดาวยิงจากสโมสรยักษ์ใหญ่รายนี้ อย่างกาเบรียลเคซุสของอาร์เซนอล โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล และแฮร์รี่เคนท็อตแนมฮอสเปอร์ มาเปรียบเทียบให้ดู ซึ่งมันทำให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ออปต้าเผยว่าฤดูกาลนี้เคซุสได้สัมผัสบอลเฉลี่ยเกมละ 53.3 ครั้ง ซาลาห์ 47.6 ครั้ง และแฮร์รี่เคน 41.8 ครั้ง ซึ่งเท่ากับว่าพวกเขาเหล่านี้มีส่วนร่วมกับเกมของทีมตัวเองมากกว่าฮาแลนด์รวมๆเท่าตัว แต่กลับทำประตูได้น้อยกว่า เพราะในลีกตอนนี้ฮาแลนด์กดไปแล้ว 10 ตุง ขณะที่แฮร์รี่เคน 5 ประตู เคซุส 3 ประตู และซาลาห์ 2 ประตู หากออกนอกอังกฤษไปดูสถิติของคิริยัน อิมบัปเป้ ดาวยิงตัวจี๊ดแห่งปารีสแซงต์แชร์กแมง และโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ ยอดกองหน้าเลือดโปแลนด์ของบาร์เซโลนา มันก็ให้ความรู้สึกไม่ต่างกัน เพราะเอ็มบัปเป้มีสถิติสัมผัสบอลเฉลี่ยเกมละ 64.5 ครั้ง ส่วนเลวานดอฟสกี้ 48.5 ครั้งใช่ครับ เรื่องนี้ใครจะแคร์เพราะการเป็นกองหน้าหน้าที่หลักคือการทำประตูและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซื้อฮาแลนด์เข้ามาก็เพื่อตอบโจทย์สิ่งนี้ หลังจากที่ทนเล่นแบบ false nine ในฤดูกาลก่อน ขนาดกวาร์ดิโอลายังมั่นใจเลยว่าทีมกำลังไปได้สวยกับการมีเออร์ลิงฮาแลนด์ยืนแดนหน้า ต่อให้หัวหอกร่างยักษ์ชาวนอร์เวย์วัย 22 ปี มีส่วนร่วมกับการเล่นน้อยมากๆก็ตาม เราจำเป็นต้องปรับจูน บางครั้งผมก็มีความรู้สึกนะว่า เขาไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย แต่เขามักจะไปอยู่ตรงนั้นเสมอ เขาอาจไม่ต้องสัมผัสบอล แต่เขาจะไปโผล่ตรงตำแหน่งที่ต้องการ เขามีเซนส์ในการทำประตู ที่ผ่านมาเราเล่นแบบ false nine ซึ่งมันแตกต่างออกไป แต่ตอนนี้เรามีเออร์ลิงฮาแลนด์ยืนรออยู่ตรงนั้นเสมอ เราก็แค่ผ่านบอลไปให้เขาผ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หาเขาเจอเอง ยอดกุนซือชาวสเปนิชวัย 59 ปี กล่าว ขณะที่ฮาแลนด์เองก็ไม่ได้ใส่ใจเช่นกัน กับการที่ถูกมองว่ามีส่วนร่วมกับการเล่นของทีมน้อยไป ผมก็แค่มีสมาธิอยู่ตลอด ผู้คนมักพูดกันว่าผมได้สัมผัสบอลไม่มากพอ แต่ผมไม่แคร์หรอก ผมรู้ดีว่าผมจำเป็นต้องทำอะไร และผมก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความฝันของผมคือการสัมผัสบอล 5 ครั้ง และทำ 5 ประตู ยอดดาวยิงแมนซิตี้พูดได้เห็นภาพสุดๆ มันก็จริงแหละ การเป็นกองหน้า คุณก็แค่ทำประตูให้ได้ ต่อให้มีส่วนร่วมกับเกมน้อย ก็ไม่มีใครว่า แต่ฮาแลนด์นั้นเป็นกองหน้าที่มีประสิทธิภาพสูงก็ชาวบ้านนี่นะสิ หากย้อนกลับไปดูสถิติข้างบน จะเห็นว่า 9 เกมที่ผ่านมาฮาแลนด์มีโอกาสยิง 32 หนตรงกรอบ 19 ครั้ง และจำนวนที่ยิงตรงกรอบสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ถึง 13 ลูก เมื่อเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์แล้ว สูงถึง 68.4% เลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดมากๆ แน่นอนว่าฮาแลนด์คือดาวยิงระดับท็อปๆของโลกในปัจจุบันนี้ แต่เรื่องนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเป๊ป กูดิโอลาด้วยที่สามารถปรับเปลี่ยนการเล่นของทีมให้เข้ากับฮาแลนด์ได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงเพื่อนๆร่วมทีมเรือใบสีฟ้า โดยเฉพาะเควินเดอบรอยน์ที่ปั้นเก่งเหลือเกิน เล่นกันเข้าขาแบบนี้ ใครจะมาหยุดพวกนายได้ล่ะ นี่ก็เป็นสถิติก่อนรวมถึงนัดที่ถล่มวูฟในวันเสาร์ที่ผ่านมาเท่านั้น นี่ก็เป็นเพียงต้นฤดูกาลที่เริ่มต้นยังยิงขนาดนี้ จบฤดูกาลเรามาดูกันว่าฮาแลนด์จะทำลายสถิติอะไรลงไปบ้าง ฝากแฟนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้กับนักเตะของเรือใบสีฟ้ารายนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน